แม่หงทองไกรโพธิ์ ผมทำตามสัญญาแล้วเด้อ ว่าจะให้แม่ แสนหนึ่งพ่อแสนหนึ่ง นี่ผมเอามาให้พ่อ สอนของแม่อยู่กับผม ก็เอาไว้ทำบุญให้แกไป ก็ดูนี่เงินแสนหนึ่ง ไก่พ่อได้ใช้เอาเก็บไว้ จะไปให้แกกับมือนี่แหละ เอาไว้รักษาแกเวลาแกป่วยแกไข้ ให้แกชื่นแกชมก่อน หลังจากนั้นก็ ค่อยเอาไปฝากให้แก ให้แกชื่นชม ปิติยินดีของแกก่อน การนำพักนำแรง พ่อกับแม่นั่นแหละที่ ผมมีวันนี้ได้ บารมีของแม่กับพ่อสองคนผมถึงได้ มีอยู่มีกินทุกวันนี้สมหวังดังใจปรารถนาสาธุ ดูซะเด้อแม่ อืม เงิน